ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะและเพจคองพาโชคเนาะค่ะก็ฝาก ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกด กระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางเนาะค่ะของอาจารย์ไข่เม็ดเดียวเนาะค่ะ ค่ะหลังวันโกนเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่า อาจารย์ไข่เม็ดเดียวเนาะค่ะจะ ให้ แนวทาง ตัวใดเนาะค่ะหรือจะมีเพิ่มบ่หรือจังใดเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็เข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะและกราบนมัสการเนาะค่ะอาจารย์ไข่พร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
มานี่เป็นจั่งไดนะครับเมื่อคืนนี่คืนวันโกนนี่ครับปกติปู่จะมาวันโกนที่มื้อนี้วันพระ
โอ้พอดีหลวงพี่บ่ได้โกนเมื่อคืน
เอ้าบ่ได้นอนบ่ครับนี่จังได
บ่ได้โกนเนาะเพราะวันโกนเนาะวันบ่ได้โกนได้เมื่อคืนบ่ได้เพิ่นไม่ลงมา กันเพิ่นโกนกันโกนสิมาอยู่จริง
เอาพระอาจารย์เว้าเป็นการเป็นงานมาหรือบ่มาครับ
เอา มาเพิ่นมาบ่บ่เป็นมาหาดิ เข้าใจบ่
บ่ได้มาหา
อืม คือว่า เอ้า พระอาจารย์ย่างไปจริงๆเนี่ยต้องย่างไป เห็นคนหลายนะเป็นหมู่คือจะแม่นลูกศิษย์หรือลูกหลานลูกกันหรือไม่ก็
บริวาร
บริวารเพิ่น
บริวารปู่
หมู่เพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
มาหาเพิ่นมา อันนั้นเว้ากันลุมบิมลุมบิมลุมบิมลุมอยู่
ครับ
ว่าอันนี้ก็ว่าสิย่างเขาไปถามกันเลยโอ้ยคนหลายคนสินะคือว่า
ครับ
ในความฝันนะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยโอ้ยสงสัยปูสิยากปูว่าสิไปถามวัน ชั่วแล้วบอกสินะ
ครับ
บัดนี้สิย่างเข้าไปปูเดียวมาเบิ่งก็ได้ย่างหนีนะเบิกเข้าไป เพราะว่าเพิ่นกำลังบอกกันซุ่มซุ่มบุกหลาย
เว้ากันกับหมู่เพื่อกับบริวารครับ
อืมนี่ผ้าขาวมีอันนั่นน่ะ
ตาปะขาวกับยุหันคือกัน
อยู่หันหมด หลายว่ามันหน่อยๆนี่ก็ขึ้น
ครับ บ่อนเพิ่นสิมาไป ผาป่านำบ่ครับ
โอ้ยจักแล้วอันนี้ผมจักเพิ่นบ่ได้บอกเนาะโอ้ยไปว่าป้านแล้วเพิ่นบ่ได้ว่าเนาะ
ครับ
นั่นล่ะ มันก็มีเท่านั้นคือว่าเพิ่นบ่ได้เพราะว่าบ่ได้เว้าหยังแต่ย่างไปได้ยินเสียงเพิ่นเว้ากันมันมันคุยกันนะนะ
อืม
แต่มันคุยหยังบ่ได้นะบ่ได้นะ แสดงว่าสิมีร่างดีหรอกที่ว่าซั่นดอกกันมาจังซี่ว่าซั่นดอก
น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีบ่ครับ
อืมรอวัน รอวันที่สิบห้ารถวัน
เป็นไปได้บ่ครับพระอาจารย์ที่ว่าเพิ่นมาคุยกันที่มาสรุปตัวนี้ว่าสิจั่งใด
ที่แม่นนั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 ่นแหละเพราะมีหอดปูปลาขาวสินะ
ครับ
จังว่าก็สิได้ว่าเอ้ามันก็เป็นจังซี่งวดนี้จังซี่ก็เลยว่าเนาะก็ได้รอว่าซั่น
ครับ
พอมันเพิ่นบ่เพิ่นก็บ่มาย้ำเด้แม่นบ่ล่ะ มันเก่าก็ได้
พระอาจารย์ย่างไปตรงหน้าโบสถ์มานี่เพิ่น
เฮาก็ย่างคือเก่าหั่นล่ะ
เพิ่นมองมาซื่อ
เออว่าตอนแรกว่าสิเข้าไปแต่ได้ยินเสียงว่าสิย่างไปถามว่าสิย่างไปเบิ่งว่านี่คือหลายแสงจริงเนี่ย
ๆครับ
บัดย่างเข้าไปก็เห็นมันบักขาวยังอยู่นั่งอยู่หันคุยกันกับเพิ่นก็เลย
ครับ
ว่าย่างเข้าไปย่างเข้าไปถามเพิ่นเดียวเบิ่งหน้าก็เลยย่างหนีนะ
อืมปู่ก็บ่ได้ฮ้องมาบอกหรอกว่าจังได
บ่ เพิ่นคุยกันอยู่เพิ่นนี่เฮาก็เลยว่าโอ้สงสัยเพิ่นสิใส่ความสงบว่าแต่ก็เลย ไปก็เลย
บ่กล้าเข้าไปรบกวนเพิ่น
บ่รบกวนเพิ่นนะ คันสิว่าอีกก็สิว่า มึงย้านบ่ได้บ่
โอ้ย่านปู่ว่าให้
สินะ เออ เข้าใจบ่
ครับ
อืม นั่นแหละความหมายเฮาย้านตรงนั้น
อื ม
มันคือสิโพดแสงย้านบ่ได้บ่สิสิว่านี่แล้วว่าเฮาไปคุ้มนะ
ครับ
ก็เลยเอ๊ะเพิ่นสิมาเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิมาบอกว่าซั่นดอก
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่นสิมาบอกดอกเฮาก็ซื่อๆเฉยๆไปซะก่อน
อืม เออก็นั่นล่ะ
ครับอย่าไปเที่ยวไปคุ้มปู่จังซี่บ่ครับอาจารย์
บ่ เออก็จังซี่ใส่จังซั่นล่ะเฮาก็คิดเฮาคิดนี่นี่
ครับ
บ่แม่นปู่คิด
ครับ
มันก็สิร้องเฮาล่ะสงสัยว่ามันสิเข้ามาอยู่มันสิกล้าอยู่บ่จังซี่นะ
ครับ
กูกำลังคุยกับหมู่กูอยู่จังซี่นะสมมุตินะ
อืม
คือจังเฮาจังซี่นะบ่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
คือจังเฮาเว้ากันอยู่จังซี่แม่นบ่
ครับ
บัดนี้มันนั่นตั้งแต่จังซี่เฮาก็เลยก็บ่กล้าจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ก็แสดงว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่แต่ว่าไม่เคลื่อนไหวประมาณนั้นบ่ครับอาจารย์
คิดเอาโลด อย่าคิดอะไรก็คิดเอาโลด
<laughs> เออเดี๋ยวครับ อืมแสดงว่า มีความเคลื่อนไหวในที่นี้ก็หมายถึงว่า มีการประชุมกัน
อืม
นะครับมีการประชุมกัน นะครับแต่ว่าเพิ่นประชุมกันเรื่องใด เรื่องหยังอันนี้คือ
เฮาก็บ่ฮู้
อาจารย์ก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าบ่กล้าเข้าไปกวนบ่กล้าเข้าไปถามเพิ่นแล้วก็บ่อยากกวนเพิ่น
อืม
ครับย่านปู่ ว่าจังสันจังซี่
อืม
เด็กก็คือให้ไปแล้ว
เออ
มากวนยังรู้แท้
อืมเฮาก็ต้องคน
เกือบเนาะนี่ครับอาจารย์เกือบแม่นเกือบแม่นเข้าไปถามเนาะนี่
โอ้เฮาก็มันคนสุดรวดปานนั้นเนาะ
<laughs>
เฮามันคนมีมารยาทอยู่ อืม
เอา โอ้สั่งกับสีรอดนะครับบาดนี้ถ้าเกิดว่ามาประชุมกันแล้วจังซี่นี่
มันก็สิได้รอตัว
มือแรงวันพระ นะครับถ้าประชุมสรุปแล้วจังใดนี่อันนี้คนไม่โชคคิดเอาเองนะครับว่าปูมาประชุมสรุป นะครับแต่ว่าจักสีแมนบ่แมนจังใดก็ต้องรอฟังเบิ่งว่ามือแรง
อืม
ปูจะมาบ่
ใช่ ใช่มาก
ถ้าปูมาพระอาจารย์ก็สิฟ้าวโทรไปตาม
บ่ เดี๋ยวจะเข้ามาเลย
พระอาจารย์
ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งพฤติกรรมก่อนว่าสิไปลาวนำบ่เท่านั้น
พระอาจารย์กับบ่ฮู้แล้วของบ่ทันฮอดวันที่สิบสามเนาะ โอ้แต่ว่า ท่านไปก็ได้เตรียมตัวหลายเติบอยู่นี่ครับทั้งนี้ก็ได้
เตรียมยังสิแต่งกระเป๋าที่ยังไปเมืองนอกบ่
บ่บ่แล้วครับเตรียม ไอ้นี่ไหมครับเพราะว่าเวียด
เนี่ยก็ไปเฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้อื่น
ครับยาก็สิได้
เออ
โอ้ยมือนี่วันพระ โอ้แต่ว่ามือนี้วันที่สิบเอ็ดมือนี้วันที่สิบเอ็ดมืออื่นวันที่สิบสอง
วันที่สิบสามมาไปวันที่สิบสาม มาไปวันที่สิบสาม
แสดงว่าวันที่สิบสองนี่ผมต้องเตรียมยาเตรียมยุ่งไว้ให้ง่วยควายให้แล้วพร้อมสับ
อืม ตอนนั้นตัว
โอ้ยแต่ว่าช่วงนี้ท่านจะได้ล้อมหัวครับตกกาแล้ว บาดนี้ค่อยหน่อยมันโมท่านได้สนเข้าไหมครับอาจารย์
เออมาจากราชสีห์ล้อมซอยหรอก
พระอาจารย์เราอีดีด้วยนี่
เงาว่าวินตัวได้เว้าเหรียญนี่นี่
อ้าวบาทนี้ตอนแรกว่าสิจ้างคนงาน
อืม
บาทนี้พระอาจารย์สิไปล้อมซอยแล้วผมก็สิบ่ได้หาจ้างคนงานครับ
เออ
<laughs> ผมบ่ได้เชื่อพระอาจารย์หรอกครับ <laughs>
เป็นยังก็สิบ่เสีย
บ่เป็นหยังครับผมมีเถียงหน้าหน่อยให้พระอาจารย์นั่งอยู่ครับไปให้กำลังใจซื่อๆก็ได้ครับ
อืม แม่น
ครับไปให้กำลังใจอยู่เถียงหน้าหน่อย
อืมไปกับอาจารย์วิวัฒน์นั่นนี่แหละ
ครับ อ้าวคนมีโชคแบกมาเสา <laughs> เอาไปตัดข้างหัวมาประมาณนี้ป่ะครับ
เท่านั้นตัว
ให้เป็นผู้จัดการเลยครับมือนี้
อืม นั่นแหละฮักมักนั่นแหละ
เอานี่นะครับก็กะ ยังยังนิ่งอยู่ในส่วนตัวเลขครับปูมา อ่ากะจริงอยู่เมื่อคืนแต่ว่าบ่มันแค่ปู พุ่มมีปูตาปะขาวแล้วก็อาจจะเป็นมูเพิ่นอาจจะเป็นบริวารพร้อมมาประชุมกัน ให้ว่ามา
น่าหลายอยู่
อ่าสิว่ามาประชุมกะกะกับบ่แน่เขาสมสมมุติว่ามาประชุมกันแล้วกัน นะครับเพราะว่าเพิ่นมาหลาย นะครับกะเรื่องหยังอันนี้บ่ฮู้ครับเดี๋ยวบ่มือแรง บ่มือแรงนี่ก็อาจจะเป็น พรุ่งนี้
ไม่แรงหนา
คืนพรุ่งนี้นะครับ
ไม่แรงจะเป็นไม่แรงหนาหรอก
ผมคิดว่าบ่น่าจะเกินสองมือครับสิต้องมีความเคลื่อนไหวแน่นอนถ้าถึงมีการเปลี่ยนแปลงจังไดปูก็ต้องมาบอกแล้วก็ถ้าจะเน้นจะย้ำตัวใดปูก็น่าจะมาเน้นมาย้ำให้ นะครับสำหรับตัวเลขของปูพุ่มครับสองหนึ่งเก้าหรือหนึ่งเก้าสองเนี่ยครับแต่ว่าในส่วนตัวเลขของปูตาปะขาวก็คิดว่า บ่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างเพราะว่าสี่งวดที่ผ่านมาให้แล้วให้เลย ไม่เคยมีการ มาเปลี่ยนแล้วมาเปลี่ยนอีกมาย้ำมาเน้นบ่มีสำหรับตัวเลขของปูตาปะขาวครับหนึ่งสามเจ็ดก็ยังคงเป็นหนึ่งสามเจ็ดอยู่เหมือนเดิมครับผม เอาวันนี้พระอาจารย์ครับ สิได้เฝ้าไปส่งน้ำตัวบันผมก็จะได้ขนของขึ้นรถครับผม
ไปไปไปค้นฟังไปโอเค
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผมเอาเดี๋ยวพระอาจารย์ไปน้ำอยู่บนบ่ครับนี่
อ่าสาธุสาธุ ไปตัวเพิ่นก็
อ๋อ
ถ้าเพิ่นบ่ไปเพิ่นสิมีโทรมาหาที่
ครับผม <laughs> ครับผม
คนสำคัญบ่ไปได้จังได๋
พอดีละที่ได้เอาปัจจัยที่ เอฟ ซี เพิ่นทำบุญมา อ่าซอย ถมถมหินถมดินที่วัดพระมหากลางป่าครับจะได้เอาไปถวายพระมหานำเพราะมันกัดน่านแห้วบ่เจอกันจะเกือบหลังจากที่เพิ่นไปเล่าวไปเล่าวแล้วก็ไปร้อยเอ็ดไปร้อยเอ็ดแล้วก็ไปอุบลไปสารคามเพิ่นไป
เฮาก็
หลายหม่อง
เฮาก็เพิ่นโยงเพิ่นฝากมาเฮาไว้เฮาก็เฮาก็ถวายเพิ่นเมื่อวานนี่
ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะได้เจอพระมหากลางป่าแต่ว่าได้ยินแว่วๆว่า
เพิ่นบ่อยู่
มาเอาตัวเลขนั่น
เออแม่นน่ะแม่น
ครับผมได้ยินเพิ่นบอกว่ามาเอาตัวเลขนำเด้อว่าซั่นเอาโอเคครับผมจังไดก็ รอติดตามในคลิปต่อไปว่าพระมหาเพิ่นจะมีแนวทางให้แบบใดครับผม ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุสาธุ